กาลครั้งหนึ่งในดินแดนเรืองแสงแห่งอีเทอร์วูด มีแม่มดน้อยชื่อว่าลูมิน่า ผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักปรุงยาเวทมนต์ที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักร เพื่อทำให้ฝันเป็นจริง เธอจึงต้องเข้าแข่งขันปรุงน้ำยาวิเศษในงานประลองใหญ่ของเมือง แต่มีข้อกำหนดสำคัญในการแข่งขันคือ ทุกส่วนผสมจะต้องปลอดภัย มีคุณภาพ และต้องผ่านการตรวจสอบข้อมูลจากฉลากอย่างละเอียด วันหนึ่ง ลูมิน่าเดินเข้าสู่ตลาดเวทมนต์ที่มีวัตถุดิบวิเศษนับพันชนิด ทั้งรากไม้เรืองแสง ผลึกน้ำตาเทพ และน้ำผึ้งมังกรบิน เธอตื่นตาตื่นใจเสียจนเกือบลืมกฎสำคัญ ที่แผงหนึ่งมีขวดน้ำยาสีทองระยิบระยับเขียนว่า น้ำยาเร่งพลังงาน 2 หยดเท่ากับแรง 10 คน
ว้าว แค่สองหยดก็เพิ่มพลังงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ลูมิน่าตาโตด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้น แม่มดเฒ่าอาเรียก็เอ่ยขึ้นเบาๆ
เด็กน้อย เจ้าได้อ่านฉลากอย่างละเอียดแล้วหรือยัง
ลูมิน่าชะงัก หยิบขวดขึ้นมาพลิกดู พบว่าฉลากข้างหลังมีข้อมูลมากมาย พลังงานสูงลิ่ว น้ำตาลมากกว่าครึ่งขวด สารกระตุ้นเวท ซึ่งถ้าใช้เกินขนาดอาจจะทำให้พลังเวทแปรปรวนและควบคุมเวทมนต์ไม่ได้
ถ้าใช้มากเกินไปอาจจะทำให้พลังเวทระเบิดได้เลยเหรอเนี่ย
การวิเคราะห์ข้อมูลบนฉลากสำคัญกว่าการหลงเชื่อแค่คำโฆษณานะเด็กน้อย
จากนั้นลูมิน่าจึงเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง คราวนี้เธอเลือกซื้อสินค้าโดยการอ่านฉลากอย่างละเอียดทุกครั้ง เธอเลือกน้ำนมเห็ดเรืองแสงที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำ น้ำตาลผลึกจันทราที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ ไม่เติมสารเร่งพลังงาน และสมุนไพรแห่งสายลมที่มีตรารองรับความปลอดภัยจากสภาเวทมนต์ เมื่อถึงวันแข่งขัน ลูมิน่าปรุงน้ำยาเวทมนต์ได้ยอดเยี่ยม พลังเวทของเธอเสถียร แข็งแรง และยาวนานที่สุด เธอจึงได้รับตำแหน่งนักปรุงยายอดเยี่ยมแห่งปี แม่มดอาเรียประกาศในงานว่าผู้ชนะที่แท้จริงคือผู้ที่รู้จักวิเคราะห์ข้อมูลก่อนตัดสินใจ ไม่หลงเชื่อแค่คำโฆษณา ตั้งแต่นั้นมา ลูมิน่าก็กลายเป็นแบบอย่างที่ดีของเหล่าแม่มดน้อยทั่วอีเทอร์วูด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเลือกอาหารหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย่าเชื่อแค่คำโฆษณา ต้องรู้จักการอ่านฉลาก การวิเคราะห์ข้อมูลโภชนาการและส่วนประกอบต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดี